รับเข้าสู่ชั่วโมงที่สองนะครับ ตอนนี้บ่ายสองโมงสิบสองนาทีอย่างที่บอกไว้ว่าเดี๋ยวชั่วโมงนี้เราจะมาต้อนรับน้อง PRADAA กันครับผมตอนนี้นั่งอยู่กับผมแล้วครับ สวัสดีครับ PRADAA ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ผมเนี่ยจั่วหัวไปแต่ต้นชั่วโมงว่าชื่อเพลงออกเสียงอย่างเงี้ยถูกต้องแน่นอนจะมาถามย้ำว่าถูกหรือเปล่า ซิงเกิลใหม่ล่าสุดออกเสียงว่าดี
อือหือ
ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะอื้อหือแต่นี่ก็โอ้โห inner มาเต็มมากนะคะ
โอเค ครับผมใส่อารมณ์มาใส่อารมณ์ ใช่นะฮะอ่ะถามก่อนว่ามันมายังไงไอ้ที่เอาชื่อเพลงก่อน
ค่ะ ชื่อเพลงก็มาจากจากจากในในในเนื้อหาของเพลงนะแบบว่าเธอคิดว่าเธอนั้นดีหรอแบบดีหรอแบบก็เป็น
อืม อืม
feel แบบ แบบ
อย่ามามั่นหน้ามั่นโหนกได้ปะใช่ป่ะ
เนี่ยแล้วแบบเออเธอคิดว่าเธอดีหรออะไรอย่างเงี้ยนี่ว่าก็ดีออกอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าแบบไม่ได้ดีออกแบบชมนะแบบทุกคนก็จะรู้แบบจริงๆก็คืออยากพูดคำนั้นแต่พูดไม่ได้แล้วก็เลยแบบเล่นแบบการใช้แบบ
อืม อ่า อืม
สลับคำเอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
มันเป็น feel เหมือนเราไปเจอแบบผู้ชายคนหนึ่งที่มั่นใจในตัวเองมั่นใจซะเวอ่ร์
ใช
คิดว่าตัวเองนั้น perfect ไปหมด แต่จริงๆแล้วแบบ คือมันแบบอ่า
อืมอืม
เงี้ย
ใช่ก็เป็นแค่ตัวตลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหมฮะ มันเริ่มมายังไงเพลงนี้ มาจาก inner ภายในตัวตนไหมฮะ หรือว่า
ก็มาจากประสบการณ์ความรักแย่ๆแบบ ก่อนหน้านี้ที่ผ่านมาว่าแบบ
อืม
เออเราเคยผ่าน relationship ที่แบบมัน toxic มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เต็มที่เลย เต็มที่เลย ระบายได้เลยครับผม
<laughs> พี่คะขอทิชชู่หน่อยค่ะ
เอาเลยฮะ
<laughs> เตรียมซับน้ำตาหล่อค่ะ
เอาเลย เอาเลยครับ
ก็ก็ก็มาจากประสบการณ์ความรักแบบเมื่อสองสามปีก่อนที่แบบเราเจอผู้ชายที่แย่มากในชีวิตแล้วแบบ
อืม ครับถ้าเขาฟังอยู่อยากพูดว่า พอแล้วใจผมน่าดูกลัว ดู ดูจากเนื้อหาเพลงแล้ว
ก็ประก็ก็ก็อย่างอย่างที่เพลงว่าเลยว่าแบบ
เออ มันเป็นยังไง
นั่นแหละค่ะ
สองสามปีก่อน
คือเราแบบตอนแรกเขาก็ดีอะเราว่าดีดีแบบเป็นคนดีสักพักเริ่มแบบอ่ะไม่ใช่ละเริ่มแบบ
อืม
toxic เริ่มแบบเช็คโทรศัพท์นู่นนี่นั่นนี่แบบคอยหาเรื่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แรก ๆไม่เป็น
แรกๆไม่เป็น
โปรโมชั่นอย่างนี้เหรอ
ใช่แล้วพอแบบพอเราตัดสินใจเลิกกับเขาอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนแบบเอาเราไปพูดไม่ดีหรือแบบวุ่นวายกับคนรอบตัวเราอะไรอย่างเงี้ยเราเลย
อืม อืม
พูดในเพลงว่าแบบว่าเออควรหยุดแบบละลานได้แล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแบบเธอคิดว่าเธอดีมากหรออะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม อืม
มันไม่ใช่อย่างนั้นเลยอะไรเงี้ยใช่ก็เป็นแค่ตัวตลกแบบในสายตาก็คือแบบอยู่เป็นแค่แบบ
อืม
clown อะไรเงี้ย
อืม แต่ซึ่งจริงๆแล้วผมว่าเรื่องนี้หลายคนต้องเคยเจออยู่แล้วแหละ
อืม ใช่หนูว่าทุกคน relate อยู่แล้วว่าแบบ
เวลา relationship มันเปลี่ยนอะแล้วไม่ได้เลิกกันแบบที่คุยกันรู้เรื่อง
นี่ใช
เรามักจะเป็นตัวร้ายในเรื่องเล่าของคนบางคนเสมอ
่ จริงค่ะ
ถูกไหมฮะซึ่งจริงแล้วมันไม่มีใครพูดให้ตัวเองดูดีหรอก
ถูก
นอกจากว่า เอ้ย เขาแฟร์จริง
exactly
เราแฟร์จริงคุยกันเคลียร์ๆ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ผมว่าทุกคนต้อง touch อยู่แล้ว มาพูดถึงการทำเพลงฮะ ขั้นตอนการทำเพลงแต่งเองเลยใช่ไหม
ค่ะ แต่งเองค่ะทุกเพลงของ PRADAA จะจะแต่งเองหมดเลยเพราะว่า ทุกครั้งที่แบบว่าเราเขียนเพลงเองเงี้ยค่ะเราจะรู้สึกว่าแบบเราอยากถ่ายทอดเรื่องราวของเราจริงๆแล้วเรารู้สึกว่าเวลาเราถ่ายทอดเราอินกับมัน
อืม
เพราะถ้าเราอินกับมันปุ๊บเนี่ยคนฟังยังไงก็อินอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าแบบเวลามีคนมาเขียนให้อะไรเงี้ย even มาจาก story ของเราอย่างเงี้ยแต่การใช้คำหรือว่าอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่สไตล์ของเราอะไรเงี้ยเราก็จะไม่ค่อยอินเท่าไหร่เลยรู้สึกว่าแบบขอเขียนเองดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ต้องพัฒนาในเรื่องของการเขียนเพลงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเหมือนกันเพราะว่าเราก็จะยืนยันตลอดว่าแบบเขาก็จะแบบต้องการคนช่วยเขียนไหมแบบเอา
อืมๆ
writer ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบไม่เราขอเขียนเองอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเราก็ต้องแบบฝึกฝึกตัวเองเรื่องเขียนเพลงเยอะๆพอสมควรเลยค่ะ
อืม อืม อืมผมว่าจุดนี้สำคัญมาก ๆ เพราะว่าการที่ PRADAA บอกว่า PRADAA ได้เขียนเพลงเอง ถ้อยคำทุกคำ wording ทุก word ที่มันออกไปมันคือตัวเราเนอะ
ใช่ค่ะ
อย่างเช่นประโยคประโยคนึงเนี่ยเวลามีคนเขียนมาให้เราอ่าน เขาจะมักจะชอบพูดว่า เอาพูดตามที่เข้าปากเราเลย เนี่ยมันก็คือจะต้องเป็นตัวเราซะมากกว่า
ค่ะ
ก็เลยถ้าแต่งเองมันจะออกเป็นตัวเองมาก
ใช่ค่ะ
ๆ เหมือนที่เห็นอยู่
ใช่ใช่ค่ะ
เวลาเราร้อง inner ความรู้สึก feeling มันก็จะออกมาจากเราจริงๆ
เพราะว่ามันมาจากย้อนกลับไปตอนประกวดแรปอะค่ะมันมีอยู่รอบนึงที่แบบมีอาจารย์มาช่วยเขียนแรปให้รอบนั้นแบบอยากรู้สึกว่าแบบอยากโชว์ความเจ๋งอยากโชว์
อืม
flow ใหม่ๆซึ่งตอนนั้นเราอ่อนมากแล้วแบบให้อาจารย์ช่วยเขียนให้แล้วเขาก็แบบเอา
ฮะ
flow ยากๆเอาคำยากๆมา even เราฝึกซ้อมขนาดไหนอะสุดท้ายมันก็ไม่เข้าปากเราแล้วพอเราแบบ perform ออกมาเรารู้สึกว่าเราไม่อินกับมันอะไรเงี้ยแต่พอหลังจากรอบนั้นที่แบบเราเขียนเองเราแบบเรียบเรียงเนื้อเพลงของเราเองเงี้ยค่ะพอ
อืม
perform มาแล้วแบบมัน มันเป็นธรรมชาติอะเพราะว่ามันออกมาจากจากในหัวของเราแล้วแบบอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญเลยคือเราจำง่าย
อืม อืม
คือพอเขียนเองปุ๊บอะเราจะจำเพลงเนื้อเพลงเราอะได้แบบไวมากขึ้นอะไรเงี้ยมันจะอยู่ในหัวอยู่แล้ว
เพราะมันผุดมันกำเนิดมาจากเราใช่ไหมไม่ต้องไปเอา
ใช่ใช่ค่ะ
เขาเรียกว่าไม่ได้ไปเอาสิ่งข้างนอกมาจำใหม่
ใช่ไม่ต้องไปท่องจำ
มัน ออกจากเราเองจริง
ใช่ค่ะ
เวลา PRADAA ทำเพลงอะครับผม หนึ่งเพลงหรือว่าเอาเพลงนี้เนี่ย PRADAA ใช้เวลาในการทำนานไหม
ค่ะ
เอา เอาแต่งเพลงก่อน
แล้วแต่อารมณ์ค่ะบางเพลงก็สิบห้านาทีบางเพลงก็ครึ่งชั่วโมงแต่ส่วนใหญ่เพลงที่ปล่อยๆออกมาจะค่อนข้างเสร็จภายในชั่วโมงเดียวเลย
อันนี้รวมถึงท่อนแรปด้วยเหรอฮะ
ใช่ค่ะทุกอย่างหมดเลยมันจะอยู่ใน mood นั้นเลยที่แบบเราเขียนปุ๊บแป๊บเดียวมันจะออกมาหมดเลยเหมือนพอเรารู้ปุ๊บว่าเราอยากเล่าเรื่องอะไรสมมติฟัง
อืม
beat ปุ๊บอ่ะ beat นี้เราอยากเล่าเรื่องนี้มาแล้ว hook มาก่อนสักพัก verse เริ่มมาแล้วก็แป๊บเดียวอะค่ะมันจะเสร็จบางเพลงสิบห้านาทีเองแล้วแบบบางเพลงเขียนแบบหลายวันเขียนเสร็จ
อืม
verse หนึ่งเว้นไว้แล้วมาเขียนต่ออย่างเงี้ยเพลงนั้นกลับไม่อินด้วยซ้ำแต่พอถ้าเพลงที่เขียนแบบเสร็จตอนนั้นเลยภายในแบบสิบห้านาทีหรือหนึ่งชั่วโมงหรือสองชั่วโมงว่าไปอ่ะมันจะเป็นเพลงที่ค่อนข้าง
อืม
complete มากเพราะว่า mood อารมณ์มันต่อเนื่องค่ะ
อืมมันคือมูดเดียวกัน ไม่ได้ถูกเว้นไป
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างนี้อยากรู้ว่าในข้างใน PRADAA ข้างในอ่ะ มันได้ยินเป็น beat หรือว่าเอาเนื้อไปใส่ beat หรือเอา beat มาใส่เนื้อก่อน
เอ่มคือ มันเห็นเป็นยังไงนะ
เออแบบข้างในมันเป็นยังไงคำ
กำลังนึก
wording มันถึงออกมาว่าเอ้ยอันนี้อยู่ beat นี้แล้วเดี๋ยว word นี้จะใส่ beat นี้อะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
มันจะมาเป็นเมโลดี้ก่อนเลยแบบเราจะเริ่มรู้ว่าแบบว่าโอเคเพลงนี้เราอยากเล่าเรื่องนี้คำมันจะมีคำที่เป็นแบบ keyword หลักของเพลงมันจะขึ้นมาก่อนเลยแล้วทีนี้เราจะแยกไปแล้วว่า
อืม ครับ
keyword เนี้ยมันเล่าเรื่องอะไรได้บ้างแบบเราจะเอาคำไหนบ้างคำมันก็จะมาแล้วก็สักพักเมโลดี้มันก็จะมาแล้วก็จะนั่งหาเมโลดี้แล้วแล้วก็จะเว้นก่อนยังไม่เขียนนะเราจะไปฟังเพลงอื่นลองหา
อืม
flow ลองหาอะไรแล้วก็มาดูว่า เอ้ยอันไหนเหมาะกับกับกับเพลงเราอะไรเงี้ยแต่พยายามจะไม่ฟังแล้วแบบเอา flow นั้นมาเลยเพราะว่าจะเป็นคนที่ไม่อยากให้ใครฟังเพลงแล้วพูดว่าแบบเอ้ย flow เหมือนเพลงนี้เลย flow เหมือนเพลงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยจะค่อนข้างแบบสวิชที่แบบเป็นตัวเป็นตัวแบบเป็นตัวตนของ
อืมอืมอืม
PRADAA มากๆเลยคนฟังก็จะแบบจับไม่ถูกว่าแบบเอ้ย flow นี้มันมาจากเพลงไหนอะไรเงี้ยคือจะไม่ให้คนพูดแบบนั้นได้เลยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมโอเค
Okay.
แต่สักพักเนื้อเรื่องมันก็จะเล่าออกมาเอง
เจ๋งมากนะอันเนี้ยท็อปอะชอบถามศิลปินทุกคนที่ทำงานเพลงเองแต่งเพลงเองเพราะว่าแต่ละคนจะมีวิธีการทำเพลงที่ไม่เหมือนกัน
ค่ะ
จุดเริ่มต้นการทำเพลงจุดเริ่มต้นไอเดียไม่เหมือนกันเมโลดี้มาก่อนบ้างเนื้อมาก่อนบ้างแล้วก็บางคนในหัวบอกว่ามาในหัวเลยมันก็จะมีเหมือนกัน
มันก็มี PRADAA ก็มีเป็นบาง moment นะที่แบบสมมติออกไปข้างนอกแล้วจู่ๆแบบไม่มี beat นะแต่ว่ามันขึ้นมาเป็นแบบเป็นบาร์ขึ้นมาพอนึกออกเราจะรีบจดไว้ก่อนเลย
อืม
จดไว้ว่าแบบเอ้ยมันขึ้นมากี่บาร์เราก็จะจดไว้จะมีแค่บาร์สองบาร์แต่ว่ามันก็แบบเหมือนขึ้นหัวไว้ก่อนอะไรเงี้ยไว้เจอ beat ที่เหมาะกับมันแล้วเราค่อยเอาไปใส่อะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่เพลงหลักๆที่ PRADAA ทำอ่ะต้องมี beat เป็นหลักก่อน
อืม
เพราะ PRADAA จะเล่าเรื่องจากจาก mood ของ beat มากกว่าใช่ค่ะ
ครับ อ่าโอเคเพลงนี้เนี่ยต่างจากเพลงก่อนๆไหมหรือว่า
Okay.
mood มันมาทางเดียวกัน
จริงๆ เพลงนี้จะค่อนข้างสอดคล้องกับกับเพลง Sorry นะ
อืม
จะมีความ sassy มีความ confident แบบ independent อยู่ในตัว
อือฮึ
ก็คือเป็นตัวตนของ PRADAA นั่นแหละว่าแบบ
ครับ
เป็นผู้หญิงที่แบบมั่นใจในตัวเองแบบจะไม่ค่อยงอผู้ชายเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่แต่ถ้าแบบ comfort zone ก็จะไปแบบ feel แบบช่วงนั้นก็จะอินมีแบบเป็น moment ความรักที่แบบไปเป็น comfort zone ของใครสักคนหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยแต่ Sorry นะกับ
อืม
Cloud เนี่ยจะสอดคล้องกันที่ว่าแบบมีความ sassy มีความ bitchy นิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมโอเคมาพูดถึงทาง
ใช่
เอ็ม วี ทุกๆ เอ็ม วี ของ PRADAA ที่ออกมาจะเห็นว่าแซ่บเวอร์
<laughs>
นะฮะอันนี้ก็คือแซ่บเหมือนกันทั้งตัว PRADAA เองทั้ง costume แล้วก็ตัวผู้ชายเองต้องก็ต้องอดแบบเถียงไม่ได้ว่าบางคนที่เข้าไปดู
อืม
เอ็ม วี นี้ก็ดูพระเอกเหมือนกันนะฮะอันนี้ใครเป็นคนเลือกฮะทำไมถึงอยากได้แบบ
อ่า
mood ที่แบบโอ้โหมันผมดูแล้วมันใช้คำว่าเกลี้ยวกล่อมนะ
คือใน casting อ่ะคือทีม production อ่ะเขาส่งเขาส่งมาให้ว่าแบบมีมี choice อะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โจทย์มันคืออะไร
โจทย์โจทย์มันคือเราอยากเล่าเรื่องคือเราเป็นตัวหลักผู้หญิงเป็นตัวหลักแต่ว่าผู้ชายที่เข้ามาแบบเป็นตัวตลกอะไรอย่างเงี้ยแต่เราจะเล่ายังไงให้แบบเป็นตัวตลกที่แบบไม่ใส่เป็นชุดตัวตลกเลยอะไรอย่างเงี้ยยังให้มีความที่แบบหืมมันแบบ
อืม อืม วาดหน้าโจ๊กเกอร์มาเลย
อ่าใช่ก็แบบแล้วแบบแต่ให้โชว์ความแบบ กำยำของผู้ชายว่าแบบเออ
อืม หน้าเราดูอินนะตอนนี้โชว์ความกำยำของผู้ชาย
เออ
อืม ครับผม
<laughs> ประมาณนั้นนะคะก็เลยแบบมาเป็น
อืมครับ
mood นี้ว่าแบบก็แต่งหน้าเป็น clown แล้วก็แบบให้เขาได้โชว์ body ไปอะไร
อืม ในความรู้สึกอะ ถ้าเป็นคนดูแล้วตีความก็คือด้วยเนื้อหาเพลงที่มันค่อนข้างจะบอกว่าผู้ชายคนหนึ่งมั่นใจมากๆใช่ไหม ก็ต้องเอาแบบนี้มาแหละที่แบบทุกค่นก็ต้องคิดว่าผู้ชายทรงแบบนี้ใครก็แบบอยากได้เนี่ยแบบดีเป็น perfect ของผู้ชาย
ใช ใช่
แต่จริงๆแล้วมันเปล่า มันเป็นแค่เปลือกนอกประมาณนี้ไหม
exactly ค่ะพี่
อืม โอเคฮะ มาพูดถึง part ดี อ่า part ของดนตรีทำได้ดีมากๆ หลายคนก็ต้องเห็นแล้ว แล้วก็ต้องยอมรับ พูดถึง part ของนางงามก่อนหน้านี้บ้างเนี่ย
โอเค
เป็นยังไงบ้างฮะช่วงนี้
ได้ค่ะ <laughs> ก็ จบประกวดมาสักพักแล้วค่ะก็ก็ยังคิดถึงบรรยากาศอยู่เนาะตอนนั้นก็สนุกมากนะคะการเก็บตัวหนึ่งเดือนเต็ม
อืม อืม
เหมือนเข้าค่ายทหารเลยแต่สนุกมาก
เหมือนเข้าค่ายทหารเลยเหรอ
ใช่เพราะว่ามัน <laughs> กิจกรรมเยอะมากนะคะมิสแกรนนี่คือจบจากมิสแกรนมานี่บอกเลยนางงามคือแข็งแกร่งมากนะคะแบบสวยอย่างเดียวไม่พอต้องแบบต้องแข็งแรงด้วยนะคะเพราะว่า
คือเป็นรบพิเศษได้เลย คือให้จบมา
ใช่เพราะ <laughs> แบบเอาปืนมาเลยอะไรอย่างงี้
ตื่นตีสี่วิ่งมานะครับผม
ใช่เพราะว่าก็ต้องแบบดูแลตัวเองได้เพราะว่า
อืม
ตลอดการเก็บตัวเราก็ต้องพึ่งตัวเองเป็นหลักค่ะไม่ว่าจะแต่งหน้าทำผมอะไรเงี้ยกิจกรรมในแต่ละวันเราก็ต้องเอาตัวเองให้รอดอะไรเงี้ยจะไม่มีพี่เลี้ยงที่แบบตามมาดูตลอดเวลาอะไรเงี้ยค่ะ
ใช้คำว่าเอาตัวเองให้รอดเลยนะฮะนี่คือเวทีประกวดนางงามจริงใช่ไหม
มันต้องเป็น ใช่เพราะว่าเจ็ดสิบหกคนเจ็ดสิบเจ็ดคนนะคะการแข่งขันมันสูงมากทุกคนมาทุกคนต้องการชนะอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเราเห็นความกระหายมงในตัวของทุกคนอยู่แล้วอีเวนตัวเราเองอะไรเงี้ยเราเข้าไปเราก็รู้สึกว่าเราไม่อยากเสียเวลาสามสิบวันไปเปล่าๆอยู่แล้วเพราะว่าคือ
อืม อืม
ถ้าเราเสียเวลาตรงนั้นไปเปล่าๆโดยที่แบบ เราไม่หวังอะไรกลับมาเราจะไปทำไมถูกไหมพี่ถ้าไปเราไม่หวังมงไม่หวังชนะ
ใช่
จะไปให้เสียเวลาทำไมไม่งั้นทำงานได้เงินดีกว่าแต่ว่าเรามีเป้าหมายไงว่าแบบเราอยากชนะเราถึงไปแล้วเราแบบมุ่งมั่นมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับผม คือหลายคนอาจจะแบบถ้าเคยเห็นว่าใครที่เป็นแฟนนางงาม ไม่ว่าจะเป็นเวทีไหนก็ตามนะฮะ การประกวดเนี่ย คอมเมนต์ในไลฟ์เนี่ยจะเดือดมากๆนะฮะ บางคนก็แบบว่านู่นว่านี่ แต่ว่าอย่างที่ PRADAA บอกนะฮะว่าเวทีนี้มันเป็นเวทีของการขายความเฉิดฉาย
ใช่ค่ะ
มันต้องการความเฉิดฉาย คุณจะมาบอกว่านี่ไม่ใช่เวทีประกวดมารยาทไทยอ่ะ
ใช
ที่คุณจะต้องพับเพียบเรียบร้อย
่
แล้วก็ไม่ได้ต้องการแสง ทุกคนต้องการความเฉิดฉายต้องการแสงครับ เพราะฉะนั้น เจ็ดสิบหก คนที่ PRADAA บอกแน่นอนแหละ คนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ มันเหนื่อย เหนื่อยแน่
เหนื่อยมันเหนื่อยค่ะมันเหนื่อยแต่ก็แบบมีแฟนคลับที่แบบคอยให้กำลังใจพี่เลี้ยง
ๆอืม ครับ
แบบเพื่อนๆอะไรเงี้ยที่คอยส่งกำลังใจมาให้ก็แบบว่ามันก็เป็นแรงขับเคลื่อนของเราในแต่ละวันด้วยว่าแบบเราผ่านไปได้ส่วนในเรื่องที่ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยเราก็ตัดออกไปไม่เอามาแบบให้มันแบบเครียดมันก็มีบ้างบาง
อืม
moment ที่เรารู้สึกว่าเราเหนื่อยแล้วเราอ่อนแอแล้วเราดันรับตรงนั้นเข้ามาอะไรเงี้ยแต่ว่าวันที่แบบเราแบบ realize ได้ว่าแบบเฮ้ยเราอย่ามาจมอยู่ตรงเนี้ยเรามีเป้าหมายที่ใหญ่กว่านั้นแล้วเราต้องแบบโฟกัสอะไรเงี้ยเราก็จะตัดเรื่องนั้นออกไปเลยอะไรเงี้ยค่ะใช่
อืม อืม ก็คือเหมือนที่บอกว่าเราเก็บพลังบวกดีกว่า
ใช่ค่ะ
พลังลบปล่อยมันไปไว้
ใช
ไม่ให้มันมาบั่นทอนเรา
่
ไม่งั้นเราจะเดินต่อด้วยพลังบวกแบบเหนื่อยอีก
ใช่ถึงถึงบอกว่าแบบมันมันส่งผลกับการทำงานอีเวนต์แบบจบประกวดแล้วแต่ว่าในเรื่องพวกเนี้ยมัน
ถูกไหม
มันหล่อหลอมให้เราแบบไม่ว่าเราจะอยู่วงการไหนมันเอามาใช้ได้หมดเพราะว่าทุกวงการมันมีอยู่แล้วแบบคอมเมนต์แย่ๆหรือว่าแบบ negative แบบคอมเมนต์หรือว่าแบบ
อืม
พลังลบอะไรอย่างเงี้ยมันมีอยู่ทุกที่อยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นการทำงานบริษัทหรือว่าแบบนักเรียนหรือว่าอะไรคือมันมีตลอดอยู่แล้วพอเราจบประกวดมามันก็ทำให้เราแข็งแรงขึ้นในเรื่องแบบทั้ง physical ทั้งเรื่องของแบบ mental แบบ mentally อะไรเงี้ยมันแบบแข็งแรงขึ้นเยอะด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
อืมครับผม คือ PRADAA เนี่ยทำใน part ของนางงามก็ทำมาแล้ว ใน part ของศิลปินก็ทำอยู่ตอนนี้และทำได้ดีด้วย คิดว่า สอง อย่างเนี่ยเราได้เรียนรู้อะไรจาก สอง งาน สอง รูปแบบนี้บ้าง แล้วแบบทำให้ PRADAA โตขึ้นมาเป็น PRADAA ทุกวันนี้
ก็เรื่องของการทำงานกับคนกลุ่มคนกลุ่มใหญ่มากกว่าคนหมู่มากอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออย่างเรื่องความเป็นศิลปินที่
อืม
PRADAA เคยแบบก่อนหน้านี้ขึ้นเวทีอะไรอย่างเงี้ยร้องเพลงหรือว่าแบบทำงานเป็น เอ็ม ซี Hype อะไรอย่างเงี้ยเราก็เอาตรงนั้นอ่ะมันมันช่วยทำให้เวลาเราขึ้นเวทีอะเราไม่ตื่นเวที
อืม
แบบเรา handle คนดูได้อยู่เราไม่ตื่นเราไม่แบบช็อกเวลาที่เราเจอคนเยอะๆเราสามารถจัดการความตื่นเต้นของตัวเราได้มันก็แบบช่วยได้ส่วนในเรื่องของแบบนางงามอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็ส่งแบบส่งผลในเรื่องของการเป็นศิลปินในเรื่องของการวางตัวกับผู้ใหญ่ในวงการในวงการเพลงหรือวงการอะไรต่างๆนานามันก็แบบช่วย
อืม
support กันไปได้ดีมากแต่แบบอย่างหนึ่งที่แบบ PRADAA มั่นใจแบบชัดเจนเลยว่าแบบ PRADAA ไม่ lost เลยคือความเป็นตัวของตัวเองทั้งสองบทบาทไม่ว่าจะเป็นนางงามหรือว่าศิลปิน
ครับ
คืออีเวนต์ไปประกวดนางงามก็ยังมีความเป็นแรปเปอร์อยู่ในตัวแบบเราก็
อืม
show off ตรงนี้ว่าแบบเราก็มีความ cool ของเรานะอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเราเป็นแรปเปอร์เราก็ยังมีความแบบ
อืม
feminine นางงามอยู่บ้างในบางมุมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บุคลิกภาพ เขาเรียกว่าที่มันด
ใช่แบบ personality ใช่ค่ะ
ี อืมนะครับ ซึ่งมันใช้ได้หมดอะ คือไม่ว่าจะอยู่ใน part ไหน บุคลิกภาพมันคือ first impression นะ
จริงค่ะ
ใครเห็นเราแล้วเราแบบดูดี ดูแบบสง่า เขาก็อยากเข้ามาคุยกับเราอยากเป็น
ใช
first impression ที่ดี
่
แล้วก็ first impression สำคัญคือมัน มันคือโอกาสในชีวิตนะ ผู้ใหญ่เห็นอะไรเห็นใครเห็นมันก็คือโอกาสในชีวิตที่มันจะเข้ามาจากตัวเรา
จริงค่ะพี่
ถือว่าเยี่ยมมากๆ อ่ะ ทำไปแล้ว สอง part part ของศิลปิน ใช้คำว่าศิลปินแบบโหย ตาชด้วย แบบอยู่ในตาชเลยนะ นางงามก็คือดีแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ยังมีงานอะไรในวงการที่แบบยังอยากทำอีกไหมครับ
เฮ้ยอีกอย่างหนึ่งที่อยากทำจริงแสดงละครค่ะพี่
อืม เนาะ ยังน้องยังยังไม่เคยเลยใช่ไหม
ใช่อยากเป็นนักแสดงยังไม่เคยยังไม่เคยลองค่ะแล้วรู้สึกว่าเออน่าสนใจถือว่าเป็นอีกบทบาทหนึ่งที่แบบอยากลองเหมือนกันอะไรเงี้ย
อยากลองบทบาทไหนถ้าเกิดว่าได้แสดง เป็นตัวประมาณไหน คาแรคเตอร์ประมาณไหน
น่าจะเป็นนางร้ายมากกว่ารู้สึกว่าแบบ inner มันร้ายเหลือเกินอะไรเงี้ย
โอ้ยดูจากสายตาเมื่อกี้กล้องเกือบแตกนะครับผมอยากเป็นนางร้าย
ที่แบบร้ายลึกอะไรเงี้ยอืม ใช่แบบจิกแบบอืมอะไรประมาณเนี้ย
ร้ายแบบไหน ร้ายแบบเป็นนางเอกที่ร้ายไม่ยอมตัวร้าย หรือว่าอยากร้ายเป็นแบบตัวร้ายเลย
อืมร้ายเป็นแบบตัวร้ายเลยดีกว่ามากกว่าเพราะว่านางเอกน่าจะไม่ใช่ทางดูทรงแล้ว
อืม ไม่ใช่ทางใช่ไหม
ดูไม่เหมาะกับเราเราไม่ใช่นางเอกอะพี่
เออ ไม่อยากยอมใครอ่ะ
ใช่แบบอืม
อืม โอเคครับผม
<laughs>
เมื่อกี้บอกว่าแต่งเพลงเองไปแล้วด้วยท่อนแรปก็แต่งเอง
ค่ะ
แล้วในใครได้ดู เอ็ม วี ได้ฟังเพลงก็จะเห็นว่ามีน้องหนึ่งในโปรโคโปรแกรมของเราชอบมาก ชอบคำที่มันวางในเพลงนี้ว่าอยากให้ PRADAA ลองแรปสดๆให้ฟังได้ไหมสักท่อนหนึ่ง
อืม
เอาสักท่อนหนึ่งก็ได้ท่อนไหนก็ได้ใช่ฮะ
สักท่อนหนึ่งใช่ไหมคะ ก็อืม
เตรียมตัวนะฮะ คนอยากฟังเตรียมตัวนะฮะ
<laughs> ท่อนไหนดีอะ
ได้เลยฮะ
อืมโอเค
พี่มีเวลาให้เลือกถึงทุ่มครึ่งอะครับผม
เอาท่อนนี้ค่ะ <laughs> เอาจริงนะพี่
หยอกหยอกหยอก เฮ้ย
<laughs> หยอกค่ะหยอกหยอกหยอกอืม Boy you are papi chulo you pola es poquito พูดแทงใจดำทำมันรับไม่ได้เหมือนเด็กไม่เคยโต My heart can buy with you dinero พูดไปเดี๋ยวหาว่าคุยโวหาเงินเองได้ไม่เคยโชว์ไม่ต้องให้เลี้ยง so you know ประมาณนี้
โอ้
ใช่
สุดยอดนะ
ถ้าเนี้ยแบบมีความใส่ภาษาสเปนมาอะไรเงี้ยถ้าใคร่รู้ความหมายก็จะแบบอุ๊ยแอบแรงอะไรเงี้ย
อา แปลได้ป่ะ แปลออกอากาศได้ป่ะ
เอ่ม ได้ได้ได้นิดหน่อยพี่แต่โอเคเดี๋ยวจะ
ประมาณว่า
Boy you papi chulo ก็เหมือนประมาณว่าแบบ แบบ you อะเป็นแมงดาอะไรอย่างเงี้ยแบบ
โหนะฮะถ้ายำใส่เครื่องดีๆ
you เป็นแมงดาอะไรอย่างเงี้ย โย
อร่อยเลย
อ่ะ
มีไข่ด้วยนะครับผม อ๋อ ไม่ใช่
โยโย pola es poquito ก็จะแปลว่าแบบเออนั่นแหละเธอแบบเธอเล็กอะอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเออหัวจิตหัวใจเล็กเหมือน feel คนใจแคบเออ
อ่าประมาณนั้นเราก็แบบ ฟาแรงๆอืมแบบ หัวใจเธอแบบเล็กนิดเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม ใช่ เท่านี้เอง
ใช่แล้วก็แบบ มา heart can buy with you dinero ก็เหมือนประมาณว่าแบบใจของฉันนะซื้อไม่ได้ด้วยเงินของเธอนะอะไรอย่างเงี้ยแบบ
อืม
ฉันก็แบบไม่ไม่ต้องให้เลี้ยงเราฉันแบบเลี้ยงตัวเองได้แบบคือแบบ
อืม
อะไรประมาณนี้
ถ้ามีเท่านี้อย่ามาเลี้ยงดีกว่าไม่ feel นั้นนะครับผมนะ
อืม
แต่พี่ก็ชอบอีกอันหนึ่งที่บอกว่าอยู่กับเธอแล้วมัน feel toxic อย่างเธอต้องไปดีท็อกอะไรฮะ
อ่าต้องดีท็อกใช่
ชอบมากนะครับผม
ตอนนั้นนาทีนั้นมันเข้ามายังไงก็ไม่รู้แบบรู้แค่ว่ามันมันขึ้นมาว่า toxic แล้วจู่ๆคำว่าดีท็อกมันก็เข้ามาแล้วก็เออมันก็น่าสนใจเนาะแบบร่างกายเวลาเราแบบมัน
เออ
toxic มากๆคนเรามันก็ต้องดีท็อกนะพี่เนาะมัน่ก็เหมือนความสัมพันธ์ที่แบบถ้า
ใช่ ใช
toxic มากๆอยู่ก็ต้องแบบดีท็อกแบบตัวเองเหมือนกันว่าแบบ cut off ไปเลยหาใหม่ค่ะสวยขนาดนี้
นี่จะไปยอนี่สบายอยู่แล้วนะครับผมวันนี้โหดีใจมากๆที่ได้คุยกับน้อง PRADAA แบบเจอตัวเป็นๆนะฮะเราเคยแบบคุยผ่านทางออนไลน์กันไปแล้วนะครับผมครั้งนี้ได้เจอตัวเป็นๆแล้วก็เดี๋ยวครั้งหน้า
มันไม่ไหว <laughs> เช่นกันค่ะพี่ ค่ะ
คิดไว้ว่าจะวางอัลบั้มเต็มของเราเนี่ยให้ไทม์ไลน์ของเราไหมว่าอีกนานแค่ไหน
อัลบั้มเหรอคะน่าจะปีหน้าเลยค่ะอาจอาจจะปีหน้าอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่ปลายปีอาจจะมีอาจจะมีมาให้ฟังอีกสักเพลงหนึ่งอาจจะแบบมันๆไปเลยส่งท้ายปีแบบ
ใช่ อืม ยังมีมันกว่านี้อีกเหรอฮะ
มีโอ้โหมีมันกว่านี้พี่หนูมีแบบ
อือหือ
คลังเพลงแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ย
เพราะจริงๆใน
ใช่มีสต็อกไว้เยอะเหมือนกันแบบซึ่งหลากหลายแบบจริงๆหลากหลายสไตล์มากเลยนะพี่แบบอยากถ่ายทอดแบบ
อืม
อีกหลากหลายสไตล์มากแต่ว่าเราก็ต้องเลือกที่แบบไม่หลุดจากความเป็นตัวของตัวเองด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าให้เรียกว่าความเป็นตัวของ PRADAA เอง PRADAA จะเรียกตัวตนในฐานะศิลปินว่าเราเป็นแนวแบบไหน character ของเราคืออะไรฮะ
น่าจะเป็นแบบว่าอืม Sassy ไหมคะ
เป็น sassy ฮะ
ใช้ว่า sassy ดีกว่า
อืม sassy
ยังไม่ถึงกับ bitchy แต่ก็ sassy แล้วกันนะ sassy แบบกลางๆ
อ่า
ใช่เพราะเราไม่ได้แบบ bitchy นะเราเราไม่ทำใครก่อนค่ะอย่ามาทำเรานะ
ครับผม ได้ยินนะฮะอืม
เอ อ
นะ ทั้งบนเวทีทั้งมงนะ แล้วก็ทั้งไมค์ด้วยนะครับผม
เออ
เฮ้ยเคยคุยเคยคุยกับ
เราไม่ทำใครก่อน
PRADAA ไป PRADAA ตอนที่เป็น เอ็ม ซี อยู่ใน ในผับอะ ก็มีคนที่มาทำอะไรอย่างงี้เหมือนกันใช่ไหม
ค่ะ มีค่ะมีมี
ที่แบบ PRADAA จัดการไงนะ ขออีกทีหนึ่งวันนั้นได้คุยกัน
ตอนนั้นคือเหมือนมีคนแบบเขาดูถูกเราว่าแบบเฮ้ยถ้าแบบรับงานแล้วคิดว่าทำไม่ได้ก็อย่ารับเลยเสียงานอะไรเงี้ย
อืม
เราจำฝังใจแล้วเราก็โชว์ให้เขาเห็นว่าแบบเอาเธอเคยว่าเราใช่ไหมแต่เราทำให้ดูนะหลังจากนั้นแบบผ่านไปเรามีงานเจ็ดวันเขาไม่มีงานเลยแบบจากที่มีงานจากที่เขาแบบ
อ๋อนี่นี่จากอาชีพเดียวกันด้วยเหรอ
ใช่ค่ะคือแบบอาชีพเดียวกันซึ่งเป็นรุ่นพี่ที่แบบเรารับถือด้วยแต่แบบเราก็ไม่เข้าใจว่าทำไมเขาทำกับเราแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้โห นี่ ปรามาสเราไว้เราเลยเอาสิ่งนี้มาเป็นตัวพุชเราเลยนะฮะโอ้โห
ใช่ค่ะ
เจ๋งมากๆครับผม อ่ะ ฝากซิงเกิลนี้แล้วก็ฝากผลงานหน่อย หลังจากนี้เนี่ยจะมีผลงานแสดงหรือเปล่าเดี๋ยวต้องรอดูเป็นอืม
โอ้ฝากด้วยนะคะเผื่อเผื่อผู้จัดแบบเวียนมาแถวนี้นะคะ
<laughs>
สนใจงานแสดงนะคะ ยังไงก็ฝากซิงเกิลนะคะ เพลงล่าสุดของ PRADAA ด้วยนะคะ เพลง Cloud หรือว่า G หยอนั่นเองนะคะ ก็เชื่อว่าน่าจะ relate กับใครหลายๆคนนะคะ ไม่ว่าจะทั้งหญิงและชายนะคะ ที่ต้องเจอ relationship ที่แบบมัน toxic มากๆนะคะ ก็อยากให้ไปฟังเพลงนี้ แล้วก็ลุกขึ้นยืนเพื่อตัวเองซะค่ะ อะไรที่ไม่ดีก็ตัดออกไปจากชีวิตนะคะ อย่าอย่าไปยึดติดกับมันนานนะคะ เราต้องรักตัวเองให้มากๆด้วยนะคะ อย่างที่ PRADAA เนี่ยรักตัวเองถึงมาถึงทุกวันนี้ได้นะคะ ถ้าไม่รักตัวเองนี่แย่ไปแล้วนะคะ ก็ชีวิตยังมีอะไรดีๆรออยู่ข้างหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นอย่ายอมแพ้ค่ะ อย่าไปคาดหวังอะไรมากนะคะ รู้แค่ว่าแบบเรามีเป้าหมายของเรายังไงก็ทำตามเป้าหมายของเราให้ชัดเจน แล้วก็ฝากเพลงด้วยนะคะ ไปฟังกันได้ไปดู เอ็ม วี กันได้นะคะ ที่ช่อง YouTube Def Jam Thailand แล้วก็ปลายปีจะมีผลงานอะไรก็อยากให้รอติดตามฟังแล้วก็ติดตามชมกันด้วยค่ะ แล้วก็อย่าลืมเพลง Sorry นะกับ Comfort Zone ด้วยนะคะ ไปย้อนฟังกันได้เลยค่ะ
ถูกต้องครับผมใครอยากฟังเพลงไหนของ PRADAA ส่งมาได้ที่ Mellow นะครับ ขอเข้ามาได้ทุกช่องทางเลยครับ แล้วก็ฝาก Instagram หน่อยฮะ
ได้ค่ะ ก็ prada dot official นะคะ Prada มี A สองตัว P R A D A A นะคะ dot official นั่นเองค่ะ
อืม โอเคครับผม ขอฟังอีกสักรอบได้ไหมครับพี่ เพลงนี้ขออีกสักรอบได้ไหม ผมชอบชื่อเพลงมากนะฮะ เดี๋ยวเราลากันไปด้วยจากเพลงนี้ฮะ
เพลงอะไรนะคะ Dior
Dear
อ่า
Cloud ครับผม